กราบเรียน ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมนายชินวร บุญยเกียรติ ประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการ การชำระหนี้ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ในคราวประชุมสภาผู้แทนราษฎร ชุดที่ 25 ปีที่ 1 ครั้งที่ 14 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 เป็นพิเศษ วันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2562 ที่ประชุม ได้พิจารณาญัตติเรื่องขอให้ สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาตรวจสอบ หาแนวทางแก้ไขปัญหาลูกหนี้เงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกยศ.และเห็นชอบให้นำญัตติทำนองเดียวกันอีก 9 ฉบับ ขึ้นมาพิจารณารวมกัน และลงมติตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นคณะหนึ่ง เพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา โดยได้กำหนดระยะเวลาพิจารณาศึกษาไว้ 60 วัน ต่อมามีการแพร่ระบาด ของโรคโควิด -19 เป็นเหตุให้การพิจารณาของคณะกรรมาธิการ หยุดชะงักไประยะหนึ่ง คณะกรรมาธิการวิสามัญ จึงได้ขอขยายระยะเวลาในการดำเนินการออกไปอีก 3 ครั้ง รวมจำนวน 210 วัน โดยสิ้นสุดในวันที่ 15 กันยายน 2563 ท่านประธานที่เคารพครับ การพิจารณาศึกษาเพื่อหาแนวทางในการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา คณะกรรมาธิการได้พิจารณาอย่างรอบด้าน เพื่อให้เกิดความเหมาะสมเป็นธรรมและเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อให้ ทั้งส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมเงินและผู้ค้ำประกันหนี้ของกองทุน รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพ การดำเนินงานของกองทุน ให้สามารถรักษาเจตนารมณ์ในการจัดตั้งกองทุน และให้กองทุนสามารถดำรงอยู่ได้ เพื่อเป็นหลักประกันของบุคคลในการเข้าถึงโอกาสการศึกษาที่มีคุณภาพ อย่างเสมอหน้า เท่าเทียม กันตามที่สภาผู้แทนราษฎร ได้มอบหมาย คณะกรรมการได้ใช้วิธีการศึกษาโดยการให้มีการประชุม การดำเนิน การในการไปศึกษาดูงานการจัดสัมมนาการศึกษาวิเคราะห์ข้อมูลวิชาการและกฎหมาย การศึกษาการดำเนินงานของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาของต่างประเทศด้วยนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ โดยวิธีการศึกษาดังกล่าวคณะกรรมการ จึงได้ มีผลในการพิจารณาศึกษาในภาพรวมดังนี้ครับ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ.ตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2538 สมัยพระท่านนายกชวนหลีกภัย และมีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2539 โดยเริ่มดำเนินการกองทุนในลักษณะเงินทุนหมุนเวียน และมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กู้ยืมเงินแก่นักเรียนหรือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาและค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพระหว่างศึกษา ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการตราพระบัญญัติกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 กำหนดให้กองทุนมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุน และส่งเสริมการศึกษาด้วยการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ นักเรียนหรือนักศึกษาที่ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลัก ซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ นักเรียนนักศึกษาที่ศึกษาในวิชาขาดแคลนหรือสาขาวิชาที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษ และนักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศ ปัจจุบันกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา มีผู้กู้ยืมเงินรวมทั้งสิ้น 5,770,000 รายครับ เป็นเงินให้กู้ยืมประมาณ 6,220,000 ล้านบาท และสามารถให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา โดยรัฐไม่ต้องอุดหนุนงบประมาณแผ่นดินตั้งแต่ปีงบประมาณ 2561 เป็นต้นมา แต่ทั้งนี้กองทุนยังคงประสบปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ในอัตราที่สูงกว่า60%ของจำนวนผู้ที่กู้อยู่ในระหว่างการชำระหนี้ เป็นเหตุให้กองทุนต้องใช้สิทธิทางศาลเพื่อบังคับชำระหนี้เอาแก่ลูกหนี้และผู้ค้ำประกัน ซึ่งเห็นว่ามีปัญหาจนมีเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนดังกล่าวและได้เสนอเป็นญัตติในการที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยเร่งด่วนต่อไป ท่านประธานที่เคารพครับ คณะกรรมาธิการ ได้ศึกษาโดยภาพรวม ในการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาและการผิดนัดชำระหนี้ ปัจจุบันกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษาที่มีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดตามที่ได้กราบเรียนไปแล้วถึง 5,700,000 กว่าราย และผู้กู้ยืมต้องได้เงินทั้งหมด 621,986 ล้านบาท มีการผิดการชำระหนี้ ในช่วงระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมาเพิ่มสูงขึ้นครับโดยแบ่งเป็นกลุ่มย่อยดังต่อไปนี้ 1. ผู้กู้ยืมเงินกลุ่มผ่อนชำระหนี้ระยะเวลาสัญญา 15 ปี ผิดนัดชำระหนี้ ประมาณ 0.97 รายหรือคิดเป็นร้อยละ 5.54 เป็นจำนวนเงินประมาณ 11,111.52 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 14.13 2. ผู้กู้ยืมเงินกลุ่มผ่อนชำระหนี้ตามสัญญาไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องผิดนัดชำระหนี้ประมาณ 0.08 ล้านราย คิดเป็นร้อยละ 3.76 เป็นจำนวนเงินประมาณ 9,021.17 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 11.47 3. ผู้กู้ยืมเงินกลุ่มถูกดำเนินคดีผิดนัดชำระหนี้ประมาณ 1,080,000 รายหรือคิดเป็นร้อยละ 50.70 เป็นจำนวนประมาณ 58,510.37 ล้านบาทหรือคิดเป็นร้อยละ 74.40 ทั้งนี้การผิดนัดชำระหนี้ดังกล่าวส่งผลให้ผู้กู้ยืมเงินต้องเสียเงินเพิ่มขึ้นคือเสียเบี้ยปรับหรือค่าธรรมเนียม กรณีผิดนัดตามที่พระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 มาตรา 44 ได้กำหนดไว้และกองทุนจะดำเนินการติดตามทวงหนี้โดยการติดตามทางโทรศัพท์ขอประทานโทษครับ SMS ข้อความเสียงและส่งหนังสือทวงถามหนี้ไปยังผู้กู้ยืมเงินและผู้ค้ำประกัน หากผู้กู้ยืมเงินไม่ชำระหนี้ภายหลังการติดตามหนี้ผู้กู้ยืมเงินอาจถูกบอกเลิกสัญญาหรือถูกฟ้องร้องดำเนินคดีโดยกองทุนจะฟ้องร้องทั้งผู้กู้ยืมเงินและผู้ค้ำประกัน โดยสาเหตุ แห่งการผิดชำระหนี้ ที่สำคัญที่คณะกรรมการได้ทำการศึกษาประกอบด้วยดังต่อไปนี้ครับ 1 คือความยากจน 2 คือการขาดวินัยทางการเงิน การขาดจิตสำนึก ในความรับผิดชอบที่จะต้องส่งมอบโอกาสให้กับรุ่นน้องต่อไป การสำเร็จการศึกษาแล้วไม่มีงานทำไม่มีรายได้ การประสบปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาการตกงานปัญหาสุขภาพ ขาดความรู้ความเข้าใจในการชำระเงินคืนกองทุนกู้ยืมหรืออาจจะเข้าใจว่ามีลักษณะที่เป็นการให้เปล่าหรือไม่ต้องชำระคืน และประการสุดท้าย การถูกฟ้องร้องดำเนินคดีภายหลังผิดนัดชำระหนี้ทำให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่า เป็นผู้ผิดนัดซ้ำอีกซึ่งกรณีดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นกรณีเร่งด่วนที่คณะกรรมการได้ดำเนินการในการศึกษานอกจากนั้นยังมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการชำระหนี้ของกองทุนนั้นให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 และระเบียบที่เกี่ยวข้อง และมีปัญหาการให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระราชบัญญัติเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและระเบียบที่เกี่ยวข้องด้วยซึ่งมีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติเกี่ยวข้องกับการทำสัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้น สาเหตุสำคัญที่ทำให้มีการผิดนัดชำระหนี้เพิ่มมากขึ้นก็คืออยู่ภายใต้สถานการณ์ที่เกิดปัญหาในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ระบาดไปทั่วโลก การฟื้นฟูเยียวยาการกลับคืนสู่สภาพเดิมของทุกภาคส่วนในสังคมจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อย 2 ปีและในขณะนี้ถึงแม้ว่าประเทศไทยของเราจะมีสถานการณ์ เกี่ยวกับการป้องกันการระบาดโรคติดเชื้อโควิด -19 ได้อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจแต่ว่ามีผลกระทบ อย่างกว้างขวางต่อนักเรียนนักศึกษาที่กู้ยืม ค่าเล่าเรียนเพื่อการศึกษาและค่าเกี่ยวเนื่องเพื่อการศึกษา คณะกรรมาธิการ จึงได้ สรุปผล ของการพิจารณาปัญหาการผิดนัดชำระหนี้ เป็น โดยมีหลักการที่สำคัญ3ประการและมีแนวทาง4แนวทางดังนี้ครับ หลักการที่1คือเราจะต้องไม่บั่นทอนหลักการส่งเสริมการมีวินัยทางการเงินการมีจิตสำนึกและรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม ทุกคนต้องตระหนักรู้ร่วมกันว่ากองทุนเงินหมุนเวียน เพื่อกู้ยืมเพื่อการศึกษานั้นมาจากภาษีของพี่น้องประชาชนและขณะนี้มียอดโอนรวมถึง 600,000 กว่าล้านจึงจำเป็นต้องรักษาเงินกองทุนนี้ไว้เพื่อให้โอกาสและลดความเหลื่อมล้ำกับลูกหลานคนยากคนจนต่อไป ประการที่2คำนึงถึงความเป็นธรรมต่อผู้กู้ยืมเงินที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีมีวินัยทางการเงินและมีจิตสำนึกซึ่งไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ ที่มีจำนวนกว่า 1.4 ล้านราย ประการที่3สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงานของกองทุน ให้กองทุนสามารถดำรงอยู่ได้เพื่อหลักประกันของบุคคลในการเข้าถึงโอกาสการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเสมอหน้ากันและเท่าเทียมกัน นอกจากนั้นแนวทางในการศึกษาของคณะกรรมาธิการได้สรุปแนวทางไว้4แนวทางด้วยกันครับ ประการแรกแนวทางในการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในกรณีเร่งด่วน ประการที่2แนวทางการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจากผลกระทบ ของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประการที่3แนวทางการบริหารจัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในอนาคต และประการที่4แนวทางและข้อเสนอแนะ เพื่อแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างในการบริหารจัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ท่านประธานที่เคารพครับ โดยสรุปใน4แนวทางนั้นคณะกรรมการวิสามัญได้กำหนดกลุ่มลูกหนี้ที่ควรรับการแก้ไขปัญหาหนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นเรื่องแรกซึ่งกลุ่มผู้กู้ยืมเงินที่ถูกดำเนินคดีทั้งที่ยังไม่ถูกบังคับคดีและถูกบังคับคดี ซึ่งในส่วนนี้ ถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่คณะกรรมการได้ให้ความสนใจและก็ติดตามในการที่จะต้องไปดำเนินการ ตามเงื่อนไขที่ทางคณะกรรมการเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาจะให้มีการปรับโครงสร้างหนี้หรือแปลงหนี้ใหม่หรือรีไฟแนนซ์หนี้และปลดภาระของผู้ค้ำประกันตามสัญญาเดิม ประการที่2คือแนวทางการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจากผลกระทบ ของโรคระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาแล้วเห็นว่ามาตรฐานช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนักศึกษา ตามปกตินั้นไม่เพียงพอจึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ คณะกรรมการกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาได้หามาตรการในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบดังกล่าวทั้งเป็นมาตรการระยะสั้นและเป็นมาตรการระยะที่จะต้องแก้ไขปัญหาต่อไป สำหรับในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือเยียวยา นักเรียนและนักศึกษาที่มีผลกระทบทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาได้สร้างความเข้าใจแก่นักเรียนและนักศึกษา และสถานศึกษาว่ากองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาสามารถให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาจัดซื้ออุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการเรียนการสอนออนไลน์ได้ตามพระราชบัญญัติเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 มาตรา 4 ที่มี บทบัญญัติไว้ชัดเจนในการที่จะช่วยเหลือดังกล่าวแล้วประการที่2ให้กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาพิจารณาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือผู้กู้ยืมเงินที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้เพิ่มเติมจากมาตรการที่ได้ดำเนินการอยู่ในปัจจุบัน โดยเสนอให้กรณีผู้กู้ยืมเงิน ที่ยืนยันจะชำระเงินคืนให้เสร็จภายใน3ปีกองทุนต้องงดการเรียกเก็บเบี้ยปรับ และดอกเบี้ยค้างชำระทั้งหมดและลดเงินต้นให้ผู้กู้ยืมเงินในอัตรา30%ของเงินต้นทั้งหมด กรณีผู้กู้ยืมเงินทั่วไปที่นอกเหนือจากข้อหนึ่งที่กล่าวมาแล้วกองทุนต้องงดเบี้ยปรับเป็นเวลามากกว่า1ปีงดการหักเงินเดือนผ่านองค์กรนายจ้างเป็นเวลามากกว่า1ปี และรับการขายทอดตลาด และชะลอการบังคับคดีเป็นเวลามากกว่า1ปีกรณีที่ผู้กู้ยืมเงินตามข้อหนึ่งผิดนัดชำระหนี้โดยไม่ปฏิบัติตามสัญญาในการชำระหนี้ให้เสร็จสิ้นภายใน3ปีให้กองทุนกลับไปใช้เงื่อนไข การชำระหนี้คือเดินตามปกติ ข้อ 2.3 ให้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาปรับปรุงระบบ e-Student Loan และลดขั้นตอนการดำเนินงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของนักเรียนนักศึกษาและผู้ปกครองที่ได้รับผลกระทบ 2.4 ให้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจัดทำแผนเกี่ยวกับกู้ยืมเงินในปีการศึกษา 2564 และปีต่อๆไป เพื่อรองรับผลกระทบจากสถานการณ์ของโรคติดเชื้อ โควิด -19 และรองรับในกรณีกองทุนจะได้รับชำระหนี้ลดลง และอาจทำให้กองทุนมีงบประมาณไม่เพียงพอต่อการดำเนินงานทั้งนี้ ถ้าหากกองทุนประสบปัญหาการขาดสภาพคล่องก็อาจจะขอจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมได้แต่จากการศึกษาของคณะกรรมาธิการ ในขณะนี้กองทุนสามารถที่จะจัดสรรเงินกองทุนหมุนเวียนให้นักเรียนนักศึกษากู้ยืมเงินได้ทุกคนโดยไม่จำเป็นต้องมีระบบโควต้าอยู่ครับ 2.5 ให้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาขยายขอบเขตการให้ความช่วยเหลือให้ครอบคลุม กลุ่มผู้กู้ยืมเงินกองทุนอย่างเท่าเทียมกัน ทั้งกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มผู้ประกอบการ SME กลุ่มพนักงานลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบเป็นต้น นอกจากนี้กองทุนควรจะได้พิจารณาลดชั่วโมงหรือยกเลิกการกำหนดให้ผู้กู้ยืมเงินต้องทำกิจกรรมอาสาหรือกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เนื่องจากเป็นภาระแก่นักเรียนนักศึกษาในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 และเป็นอุปสรรคต่อการเรียนของนักเรียนนักศึกษา และในบางกรณีนักเรียนนักศึกษาจำเป็นต้องทำงานพิเศษเพื่อหารายได้ระหว่างเรียนกำหนดเรื่องดังกล่าวจึงอาจจะเป็นภาระ ให้กับนักเรียนนักศึกษามากเกินควร แนวทางที่ 3 แนวทางการบริหารจัดการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในอนาคต คณะกรรมการได้พิจารณาศึกษาการดำเนินงานของกองทุนโดยเปรียบเทียบรูปแบบ ให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาของต่างประเทศ และ ได้ดำเนินการในการปรับปรุงเพื่อที่จะให้การดำเนินงานของกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 3.1 จัดกลุ่มผู้กู้ยืมเงินให้มีความชัดเจน และเพิ่มขอบเขต ให้เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาจากระบบปกติโดยเน้นหลักสูตรเมื่อสำเร็จการศึกษาและมีงานทำมีรายได้เพื่อนำมาชำระหนี้ให้กับกองทุน 3.2 ทบทวนและปรับปรุงระบบกลไกให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาได้แก่ระบบการรับรองรายได้ครอบครัว ระบบกำหนดเกณฑ์รายได้ครอบครัวระบบการให้สถานศึกษาร่วมดำเนินงานกับกองทุน ระบบการค้ำประกันการชำระเงินคืนกองทุนและพิจารณาจัดตั้งสำนักงานกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาประจำจังหวัดหรือประจำภูมิภาคตลอดจนเพิ่มบทบาทของกองทุนในการติดตามประเมินผลกู้ยืมเงินและร่วมมือกับสถานศึกษา 3.3 ทบทวนปรับปรุงหลักเกณฑ์คิดอัตราดอกเบี้ยและเบี้ยปรับ ในการชำระหนี้โดยพิจารณาปรับลด ให้เป็นไปตามกำหนดของกฎหมายและเปิดโอกาส ให้ผู้กู้ยืมเงินมีความคล่องตัวในโอกาสที่เกิดวิกฤตและเกิดปัญหาในครอบครัวนะครับ และ 3.4 ทบทวนและปรับปรุงระบบกลไกการบริหารจัดการชำระหนี้ และการชำระเงินกองทุน เพื่อจูงใจให้ผู้กู้ยืมเงินชำระเงินคืนและส่งเสริมวินัยทางการเงิน 3.5 การแก้ไขปัญหาหนี้กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาโดยพัฒนาระบบการจัดเก็บติดตาม การรวบรวมข้อมูลของผู้กู้ยืมเงิน และควรมีการแบ่งกลุ่มผู้กู้ยืมเงินเพื่อให้มีความชัดเจน ซึ่งได้มีรายละเอียดอยู่ในรายงานผลการศึกษาแล้ว 3.6 ตัดหนี้ศูนย์ในกรณีที่ผู้กู้ยืมเงินที่ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้และไม่คุ้มค่าในการดำเนินการติดตามหนี้ ซึ่งแม้จะดำเนินคดีหรือบังคับคดีอย่างไรก็ไม่สามารถชำระเงินคืนกองทุนได้ ก็ควรกำหนด ให้ส่วนต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามามีส่วนร่วมในการยืนยันข้อเท็จจริงเป็นผู้รับรองให้แก่ผู้กู้ยืมเงินรายดังกล่าวเพื่อตัดหนี้ศูนย์ต่อไป 3.7 พัฒนาการบริหารจัดการรูปแบบใหม่เพื่อเข้าถึงข้อมูลของผู้กู้ยืมเงินโดยระบบดิจิทัล เพื่อคัดกรองลูกหนี้ของกองทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพและนำเทคโนโลยีสำหรับวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data มาใช้ในการประมวลผลคัดกรองและวิเคราะห์ข้อมูลลูกหนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนการตัดสินใจ และกำหนดแผนดำเนินงานของกองทุนให้สำเร็จตามเป้าหมายต่อไป 3.8 พิจารณาแนวทางในการจัดตั้งกองทุน ขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นกองทุนการศึกษากับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แทนที่จะให้นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ กู้ยืมเงินจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาแต่เพียงกองทุนเดียวซึ่งขณะนี้ก็มีกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาเกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี 2560 แล้ว แนวทางการข้อเสนอแนะนะครับเพื่อแก้ไขปรับปรุงโครงสร้าง ในการบริหารจัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมการศึกษาพ.ศ.
2560 เพื่อให้การจัดการบริหารกองทุนกู้ยืมมีประสิทธิภาพและส่งเสริมดำเนินงานกองทุนให้สามารถรักษาเจตนารมณ์ในการจัดตั้งกองทุนไว้ได้ คณะกรรมการวิสามัญจึงเห็นว่าควรมีการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างการบริหารจัดการ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาปี 2560 ดังต่อไปนี้ 4.1 ควรพิจารณาความเหมาะสมในการกำหนดให้กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาอยู่ในการกำกับดูแล ของกระทรวงศึกษาและกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนื่องจากมีความใกล้ชิดกับนักเรียนนักศึกษา ควรมีการจัดตั้งสำนักงานกองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาในภูมิภาค โดยอาจดำเนินการเพิ่มผู้แทนจากสถาบันการศึกษาในอนุกรรมการหรือให้มีคณะอนุกรรมการระดับจังหวัดเพื่อดำเนินงานต่างๆให้กองทุนประสานงานกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนการประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เกี่ยวกับการให้กู้ยืมให้คำแนะนำเกี่ยวกับการชำระหนี้ รวมถึงการให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ที่ค้างชำระหนี้และถูกฟ้องคดี 4.3 ควรพิจารณาทบทวนองค์ประกอบคณะกรรมการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ตามพระราชบัญญัติเงินกองทุน ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 มาตรา 14 ซึ่งอาจจะมีความเพิ่มเติมสัดส่วนของ คณะกรรมการจากกระทรวงแรงงานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสถานศึกษาเพื่อบูรณาการ ความร่วมมือให้ครอบคลุมด้านต่างๆที่มากขึ้นและพิจารณาให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานคณะกรรมการแทนปลัดกระทรวงการคลัง 4.4 ควรพิจารณาปรับโครงสร้างกองทุนโดยพิจารณาวัตถุประสงค์ของกองทุนตามมาตรา 6 แห่งพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 โดยพิจารณาว่าวัตถุประสงค์ของกองทุนมีความเหมาะสมและสอดคล้องตามกฎหมาย 4.5 ควรพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามาตรา 4 และมาตรา 6 โดยขยายขอบเขตเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเพื่อให้ครอบคลุมการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยไม่จำกัดอายุ การศึกษาผ่านระบบออนไลน์ การศึกษาหลักสูตรระยะสั้น เพื่อเสริมทักษะเดิม upskill หรือเพื่อสร้างทักษะใหม่ reskill โดยแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายในส่วนนิยามคำว่านักเรียนหรือนักศึกษาและสถานศึกษารวมถึงควรแก้ไขเพิ่มเติมวัตถุประสงค์ ของกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้น 4.6 ควรพิจารณาแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 เพื่อให้กองทุนสามารถดำเนินการแปลงหนี้ตามคำพิพากษา ให้เป็นหนี้ใหม่เพื่อกำหนดชำระหนี้คือเงินกองทุนให้เหมาะสมกับความสามารถในการชำระหนี้ ของผู้กู้ยืมเงินโดยไม่ขัดต่อกฎหมาย 4.7 ควรพิจารณาลดอัตราเงินเพิ่มอันได้แก่เบี้ยปรับหรือค่าธรรมเนียมกรณีผิดนัดตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 มาตรา 44 วรรค 4 4.8 ควรกำหนดบทบาทและสถานะทางกฎหมายของกองทุนตามพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา 2560 โดยพิจารณาความเป็นไปได้ ในการกำหนดให้กองทุน เป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบที่เหมาะสม ที่สามารถสนองตอบต่อเจตนารมณ์ในการจัดตั้งกองทุน และสนองตอบต่อนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามกับผมขออนุญาตที่จะกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรว่าคณะกรรมาธิการได้ติดตามความคืบหน้า ของ สำนักงานคณะกรรมการ เงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็ได้รับการยอมรับว่าถึงแม้จะเกิดวิกฤตในเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจและปัญหาโรคระบาดโควิดแต่ว่า กองทุนเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ตามเจตนารมณ์ที่จะให้นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนสามารถมีโอกาสในการได้รับการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะในปีการศึกษา 2564 ยืนยันว่าสามารถที่จะหาเงินกองทุนหมุนเวียนไม่ต่ำกว่า 40,000 ล้านบาทในการที่จะมาสร้างโอกาสให้กับนักเรียนโดยไม่ต้องมีระบบโควต้าเพราะฉะนั้นนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนก็สามารถที่จะเข้าถึงเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ได้อย่าง เต็มที่นะครับ ประการสุดท้ายครับข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการ เพื่อให้การบริหารจัดการชำระหนี้ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามแนวที่ได้กำหนดไว้ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม คณะกรรมาธิการวิสามัญจึงมีข้อสังเกตต่อการดำเนินงาน และการแก้ไขปัญหาอุปสรรคตามแนวทางต่างๆให้รัฐบาลกระทรวงการคลังกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรม กรมบังคับคดี ตลอดถึงกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา คณะกรรมการเงินกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้รับข้อสังเกตซึ่งเป็นไปตามแนวทางที่คณะกรรมการได้ศึกษาไว้ทั้ง4ด้าน ในเรื่องของการ ชำระหนี้เงินกองทุนกู้ยืมในกรณีเร่งด่วน ในเรื่องของแนวทางในการบริหารจัดการชำระหนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จากแนวทางในการบริหารจัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาในอนาคต และประการที่ 4 ข้อสังเกต จากแนวทางในการดำเนินการในการแก้ไขปรับปรุงโครงสร้างในการบริหารจัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาตามพระราชบัญญัติ กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาพ.ศ. 2560 ซึ่งคณะกรรมาธิการ ได้ดำเนินการในการตั้งข้อสังเกตและมีรายละเอียดอยู่ในรายงาน ของการพิจารณาแล้ว เพราะในส่วนรายละเอียดของการ ผลของการพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญและข้อสังเกตตลอดถึงข้อซักถามของเพื่อนสมาชิกกับผมขออนุญาตให้ท่านประธานได้ให้คณะกรรมาธิการได้มีโอกาสนำเสนอและชี้แจงในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ
ครับถ้าท่าน